ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็ จะมา รีวิวนะครับ การสั่งซื้อรองเท้า ผ่านหน้าเว็บของ SuperSports นะครับ อันนี้ผมก็ได้ซื้อ รองเท้ายี่ห้อ Reebok มานะครับ ของเดิมมัน พังแล้วนะครับ พื้นชำรุดหมดแล้วนะครับ อันนี้ผมก็ซื้อมาจากหน้าเว็บไซต์นะครับ ของ Reebok เอ้ยไม่ใช่ของ SuperSports โดยตรงเลยนะครับ ครับผม อันนี้ไซส์ประมาณ 8.5 นะครับ ถ้าเป็นของฝั่ง เป็นไซส์ยุโรปนะครับ แล้วก็ 9.5 เมื่อกี้แวบๆนะครับ เป็นของฝั่งอเมริกานะครับ US นะครับ เอกสารที่ได้มาก็จะเป็นใบเสนอราคา แล้วก็ใบ ขึ้นสินค้านะครับ เผื่อว่าเราจะเปลี่ยนสินค้าครับแล้วก็มีเอกสาร ครับก็มีเอกสารให้เรากรอกนะครับ เพื่อจะได้ส่งคืนนะครับ กรณีที่เราใส่ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวตอนอื่นๆจะมานำเสนอต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ ครับฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็ ฝาก comment ด้วยนะครับ ถ้ามีข้อสงสัยอะไรนะครับ ก็เข้ามา comment กันได้นะครับ